ไม่ได้ลงคลิปมา2วันช่วงนี้ก็คือยุ่งมากค่ะ ทั้งกิจกรรมที่บ้านแล้วก็ค้าขายที่ร้าน ช่วงนี้ที่ร้านก็ค่อนข้างยุ่ง เพราะว่าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็เริ่มเดินทางกลับมาแล้วเนาะก็เลยทำให้ที่ร้านยุ่งนิดหน่อยค่ะทุกคน ส่วนนี้ก็คือภาพบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ แม่ค้าปิดร้าน1วัน นัดกับพี่ๆที่บ้านค่ะ มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นั่นก็คือพ่อกับแม่ของแม่ค้าเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับบ้านเราก็ไปแวะซื้อของที่ตลาดเขียว ตั้งอยู่ที่เทคโนสุรินทร์ค่ะทุกคนก็เป็นตลาดที่แม่ค้าเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วเนาะรอบนึงก่อนหน้านู้นค่ะ รอบนี้เรามาแวะซื้อปลาร้ากุ้งจ่อมให้พี่สาวค่ะ เพราะว่าพี่สาวจะเอากลับไปต่างประเทศ พี่สาวบอกว่าให้แวะซื้อกุ้งจ่อมอร่อยๆให้หน่อย แม่ค้าก็เลยมาซื้อที่ตลาดเขียวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันมีทุกวันอาทิตย์พอดีเลยค่ะ ก็ซื้อกุ้งจ่อมไป1กิโล ซื้อปลาจ่อมไป1กิโล ซื้อเสร็จคุณป้าน่าจะจำเราได้ค่ะ เพราะว่ามาซื้อบ่อย คุณป้าก็เลยแถมมาให้กินด้วย2ขีดน่ารักมากๆ พอซื้อปลาร้าเสร็จเดินมาเห็นเขาทำขนมฝักบัวอยู่ค่ะ ก็เลยยืนดู ชอบวิธีการทำขนมฝักบัวนี้มากเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่ามันคลาสสิกแล้วก็โบราณดี ยืนดูได้สักพักค่ะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอุดหนุนคุณป้าเขา เพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักค่ะ ไม่ค่อยอยากกินของมันของทอดเท่าไหร่ เดินมาตรงนี้ก็มาเจอขนมครกค่ะ อดใจไม่ไหวอ่ะช่วยซื้อเขา1กระทง แล้วก็มีข้าวหมากน่ารักน่ารักด้วยห่อละ5บาท ส่วนตรงนี้มาแวะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านประจำนั่นแหละค่ะ ซื้อให้พ่อค้าแล้วก็ซื้อกินเองด้วยค่ะ เสร็จแล้วเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปตลาดขายผ้าไหมค่ะ ก็มาเจอน้องเขาร้องเพลงก็เลยสนับสนุนใส่กล่องให้น้องช่วยน้องไป นี่ค่ะ เป็นตลาดผ้าไหมไม่ได้ซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ตอนแรกว่าจะซื้อไปฝากแม่เนาะ แต่แม่ก็ทำเองแล้วด้วยก็เยอะด้วยก็เลยอ่ะเดินชมนิดหน่อย แล้วก็พอเดินเหนื่อยเนาะทุกคนก็หิวกันค่ะ ก็เลยมาแวะกินขนมจีนโบราณ ตรงนี้ก็คืออร่อยมาก ทุกคนดูจากการยกนิ้วโป้งของพ่อค้าค่ะ นั่นคือเขากำลังเดินไปสั่งเบิ้ลมา2ถ้วยค่ะทุกคนนี่มาแล้ว ขนมจีนเป็นขนมจีนโบราณค่ะทุกคนมีทั้งน้ำยาปลาแล้วก็น้ำยาไก่พากันนั่งกินท่ามกลางธรรมชาตินี้เลยค่ะ เหมือนอยู่ในป่าเลยทุกคนแต่คืออร่อยมาก แล้วก็มีขนมครกมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย พอซื้อของกันเสร็จนะคะ ก็ขับรถทะลุออกมาด้านหลังราชภัฏเทคโนค่ะทุกคนพูดผิดด้านหลังเทคโนเพื่อที่จะมารอขึ้นรถที่คิวรถตู้ค่ะ เพราะว่าเราจะกลับบ้านที่สังขะกัน รอบนี้นั่งรถตู้กลับไม่ได้ขับรถกลับเอง เพราะว่านัดกับพี่สาวในตัวอำเภอสังขะ เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อขนมที่คาเฟ่แล้วก็น้ำเย็นๆไปฝากพ่อกับแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก นี่ก็คือร้านคาเฟ่ที่เรามาแวะซื้อขนมกันค่ะ ตัดภาพมาช่วงเย็นเลยค่ะทุกคนนี่ก็คือภาพบรรยากาศรดน้ำดำหัวพ่อกับแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเรานั่นแหละค่ะ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆค่ะ พี่ๆแล้วก็พี่ชายพี่สาวของแม่ค้าค่ะ กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากลับมาจากต่างประเทศ กลับมาจากต่างจังหวัดจากค จากราชการ เพราะว่าพี่ชายเขาก็ปิดเทอมเนาะไม่ได้มีสอนเด็กๆ ก็กลับมาปีนี้พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ แต่ก็ยังขาดไป2คนค่ะ ขาดพี่สาวคนกลางแล้วก็กับพี่ชายคนกลางค่ะ นี่ก็คือพี่ชายคนโตของเราค่ะ ส่วนนี้ก็คือพี่สะใภ้กับหลาน แล้วก็จะเป็นพ่อค้ากับแม่ค้า แล้วก็จะเป็นรุ่นหลานๆแล้วค่ะ ก่อนหน้านู้นจะเป็นพี่สาวคนโต แล้วก็พี่สาวคนที่2ส่วนพี่สาวคนที่3ไปเที่ยวยุโรปไม่ได้กลับมาในรอบนี้ค่ะทุกคน ภาพบรรยากาศในวันนี้ค่อนข้างอบอุ่นเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขมากค่ะ หลังจากนี้พี่สาวพี่ชายก็จะแยกย้ายกลับต่างประเทศแล้วค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมก่อนวันสงกรานต์